เลยดีกว่า ตอนนี้ผู้เล่น นั้น กำลัง เอ่อ ผ่านด่านอยู่ แต่ มีคนไม่ไม่มีคนตายไปหนึ่งคน มาโอ้โห เต็มคอเลย ไม่ฉันจะตกลงไปตายแล้วไม่ไม่ไม่ ไม่ ถึงว่าโดนโดนกำจัดแค่นี้ โดนกำจัดโดนกำจัดไม่นะ เอาเฮ้ยทำไม นี่อยู่นี่ใช่ไหม ไอ้นี่ก็โผล่บ่อยเหลือเกินไอ้ตัวเนี้ย เป็นนักตะกล้องแล้วยังจะมาเล่นเกมอีกอ่ะ อืมอันนี้น่าจะเป็นของจริงนะ ไม่มันทะลุ ไม่ไม่ไม่ เอ้ยหมวกช่วยได้อืม ขอบคุณนะหมวกช่วยฉันได้โว้ย หมวกมันช่วยฉันได้ ไม่ไอ้ ปอ ท้อง พัง พังไม่นะไปแม่งเลย ผู้เล่นนั้นเริ่มการอ่อนแอเราจะช่วยเขา ได้เงินสิบล้าน ชุบชีวิตเขาขึ้นมา แถวนี้น่าจะไม่มีศพนะโอเคไม่มี ถ้าแกตกลงไปก็ โดนขังจนอายุยี่สิบปี ของจริงความจริงความจริงความจริง ไม่ เออใช้วิธีของตัวเองโกงใช้วิธีของความโกง ชืบ ยาโอเค พี่ก้อมีคนมาซื้อของ เย่รอด มูได้เงินหนึ่งล้านหนึ่งหนึ่งบาทเย่เย่ เงินโคตรเยอะเลยเย่รวยรวยรวยเย่เย่ รวยรวย เอ็กรอด